หู้ใหญ่เติบครับหนาที่โตงามอยู่ครับ นี่ครับ วิธีเกี่ยวเยียงผมเด้อพอดี เอฟ ซี ขอมาผมก็บ่เคยใส่สักเทื่อครับ ผมก็จะเกี่ยวมั่วๆไปเนี่ยครับ ตายซ้ำโอ้จิ้งหรีดกันเลย โอ้ ตายแล้วครับจิ้งหรีดครับ <laughs> โอ้จักแนวใดบุ เดี๋ยวหาไม้ในแง่นิดนึงครับ นี่ครับเงี้ยจิ้งหรีด กอไม้เสร็จเรียบร้อย แง่นิดนึงครับ สวัสดีครับผม ผมขวัญเครื่องหนังครับ มาพบกับผมได้เป็นประจำในรายการตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้มายามมื้อเช้าครับ หลังจากที่มื้อวานตอนแรกๆผมมาใส่เบ็ดเยี่ยนเบ็ดปลาไหลไว้สานี่ครับ ผมเอาเหยื่อจิ้งหรีดมาใส่ มื้อนี้ยามมื้อเช้ามายามครับ ผมลองไปเบิ่งแล้ว มันบ่กินครับ มันอันมันขาบเหยื่อขึ้นมาไว้ข้างเทิงเลยครับ ขนาดผมผมแย่เข้าไปลึกๆเลยครับ วันนี้บ่มีอันบ่มีเหยื่อติดมาครับ นี่ครับ ผมก็เลยไปงุ่มหาหอยสลีครับ งุ่มหาหอยสลีมาใส่ พอดีมันมันมีอยู่หู้เดียวครับ ก็เลยว่าที่ใส่แล้วก็ อดีตไปเลยครับ เพราะว่ามาไก่ครับมือนี้ มาเบิ่งเบ็ดที่ผมใส่เหยื่อจิ้งหรีดไว้ครับ มันไม่ยอมกินเลยครับ มันขาบเหยื่อขึ้นเอาไว้ข้างเทิงเลย เบิ่งห้อยผมยางจนมุนอีเลยครับ นี่ครับหู้ใหญ่เติบเลยครับปลานะที่ตัวใหญ่ครับ ครับขาบเหยื่อขึ้นเอาไว้ข้างเทิงเลย นี่นะครับเหยื่อจิ้งหรีด เดี๋ยวขอเปลี่ยนเหยื่อนิดนึงครับ นี่ครับพี่น้องเปลี่ยนเหยื่อมาเรียบร้อยครับหอยสลีครับ เดี๋ยวเขามาลองใส่เบิ่งครับ พอดีหาหอยสลีได้ก็จัดหอยสลีให้ก่อนครับ กินแล้วครับพี่น้อง ผมกาวาที่ทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่งครับผมครับเสือกไหลหลุดๆลงไปแล้วครับ เหยื่อหอยสลีนะครับนี่เด้อที่แรกใส่เหยื่อจิ้งหรีดมันไม่ยอมกินครับ ผมก็เลยหาหอยสลีอยู่ข้างห้วยครับมาใส่ กินแล้วครับเดี๋ยวผมสิปล่อยให้มันกลืนสักพักหนึ่งจังสิ ลองหยาบมือครับ ที่แรกกาว่าที่ทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่งครับ ย้อนไปย้อนมามันกินเลยไหมครับ มาลุ้นกันเบิ่งครับว่าที่ตัวใหญ่บ่ ครับ เสือกไหลลงไปเรื่อยๆครับ บ่รู้ว่ามันสิกลืนลงคอหรือยังครับ มันดึงลงไปพักหนึ่งแล้วครับ ลองลองดึงเบิ่งส่งสีตึงๆอยู่ด้วยครับ เดี๋ยวผมสิยามมาเลยเด้อครับเด้อ เพราะว่ามันดึงลงไปพักหนึ่งเลยครับ มันอาจจะกลืนลงคอแล้วมั้งครับปาดนี่ เดี๋ยวลองเบิ่งครับเพื่อนกลืนลงคอครับ นาซิยูครับผม นาซิยูครับ ยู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 โอ้เกิดลูกคอแล้วครับ ยูแล้วครับ ตัวไงปะวะ ส่งขึ้นง่ายๆครับ <laughs> โอ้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 ว่ามันขึ้นง่ายครับ บ่ขึ้นง่ายไว้บาทนี่ ส่งตึงเลยครับ โอ้เบิ่งครับเนี่ยหอยสลีเลยครับที่แรกใส่อันจิ้งหรีดบ่ยอมกิน โอ้ยตัวบ่ใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ผมคิดว่าที่ตัวใหญ่ <laughs> ว้ายใส่เหยื่อจิ้งหรีดบ่ยอมกินครับนี่ครับ เอาเหยื่อหอยสลีลอยล่อลงไปแป๊บเดียวครับที่แรกผมกะว่าที่ชั่วโมงหนึงยังสิมายำ นี่ครับใส่บ่ถึงชั่วโมงเลยครับ ว้ายตัวบ่ใหญ่ไปเลยครับซ้ำหน่วยบ่คูณนี่แหละ <laughs> หูบ่ใหญ่ครับที่แรกผมคิดว่าที่ตัวใหญ่ เอาครับถือว่าหมานครับผมมามาเบิ่งผลงานครับผมนี่ครับ ปลาไหลน้อยครับตัวซ้ำหน่วยบุคุณนี่แหละ ตัวนี้นาที่ได้ปนครับพอดีเห็นเห็นไว้หู้เดียวครับเมื่อวานนี่ก็เลยใส่เหยื่อจิ้งหรีด ใส่ไว้หู้เดียวมันของบุกินครับเหยื่อจิ้งหรีด มันมากินนี่ครับหอยสลีพอดีหาหอยสลีได้ก็จัดหอยสลีก่อนครับ พอดีบ่ได้เตรียมเหยื่อมาจากบ้านครับ พอมันบ่กินแล้วก็คิดว่ามีตัวแล้วก็หาหอยสลีอยู่ข้างหัวนี่ใส่เลยครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี คันมักหาปลาไหลมักใส่ปลาไหลกะนี่ครับหาเหยื่อง่ายๆครับหาหอยสลีนี่ก็ได้ กินนี่กันครับ มื้อนี้ก็สายแล้วครับผมมักคลิปนี้จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบาย